วิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนประจำวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับติวบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะก่อนอื่นเรามาอัปเดตผลการแข่งขันนะที่เราได้วิเคราะห์กันไว้เมื่อวันก่อนนะครับโดยวันก่อนเนี่ยผมวิเคราะห์กระชับมิตรนะครับของทีมชาตินะครับคู่แรกเป็นฟิลิปปินส์กับมาเลเซียนะฮะคู่นี้ผมมองว่าน่าจะจบลงที่เสมอนะครับเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยร้างสนามไปพอสมควรนะฮะแต่สุดท้ายเป็นมาเลเซียนะครับที่เล่นได้กระชับกว่านะครับเก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับคู่ที่2เป็นบาเรนกับอินเดียนะฮะคู่นี้ผมให้บาเรนนะครับเนื่องจาก ทั้งจากสถิติการพบกันนะครับที่บาเรนทำได้ดีกว่านะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับเกมในบ้านของบาเรนก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสุดท้ายเจ้าบ้านบาเรนก็โชว์ฟอร์มเก่านะครับเก็บชัยชนะไปตามคาดนะครับคู่ที่3เป็นยิบรอลตากับเกรนาดานะครับคู่นี้ เนื่องจากฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าย่ำแย่ทั้งคู่นะผมมองว่าน่าจะจบลงที่การเสมอนะครับแล้วก็สุดท้ายทั้งคู่ในต่างก็ยิงประตูไม่ได้นะครับทำให้เกมนี้ จบลงเสมอกันไปแบบไร้สกอร์นะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นไนเจอร์กับโมซัมบิกนะครับคู่นี้ผมให้ไนเจอร์นะครับเนื่องจากเกมเยือนของโมซัมบิกนั้นอย่างแย่เลยนะฮะ8นัดล่าสุดเนี่ยที่ออกไปเยือนนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ผลกลับออกมาผิดคาดครับไนเจอร์ไม่สามารถจบสกอร์ลงนะครับทำให้เกมนี้จบลงที่เสมอ1-1นะครับ สรุปผลประกอบการวันก่อนที่เราได้วิเคราะห์กันไว้นะครับก็ถูก2คู่พลาดไป2คู่นะฮะ เสียดายคู่ไนเจอร์นะคู่นี้ผมมองว่าไม่น่าเลยนะฮะน่าจะเป็นไนเจอร์เก็บชัยชนะไปแบบง่ายๆในบ้านนะครับแต่ก็ทำให้เป็นเรื่องยากไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มใหม่นะสำหรับวันนี้ก็มี4คู่เหมือนเดิมนะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะ3คู่จากโซนแอฟริกาแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ไฮไลท์เนี่ย เป็นจากโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นคู่ของอาร์เจนตินากับเวเนซุเอลานะคู่แรกเนี่ยเป็นแคเมรูนกับแอลจีเรียนะครับคู่ที่2เป็นอียิปต์กับเซเนกัลนะครับและคู่ที่3เป็นกานากับไนจีเรียนะครับคู่สุดท้าย ที่ผมบอกไปแล้วนะฮะเป็นอาร์เจนตินากับ เวเนซุเอลานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่แรกกันนะครับ คู่แรกเริ่มมาไม่ดึกเท่าไหร่นะครับเที่ยงคืนนะฮะ คืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเป็นแคเมรูนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอลจีเรียนะครับโดย2ครั้งล่าสุดนะฮะที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นแคเมรูนนะครับที่ครองความได้เปรียบกว่านะครับชนะไปครั้งหนึ่งแล้วก็เสมอครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดที่เจอกันเป็นแคเมรูนเก็บชัยชนะในบ้านเลยเล่นในบ้านเหมือนครั้งนี้แหละนะครับชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ สถานการณ์ล่าสุดของแคเมรูนนะครับ 10 นัดล่าสุดเนี่ย ในเวลาเนี่ยยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับก็ถือว่าโหดมากฟอร์มล่าสุดของแคเมรูนนะครับแม้ว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเสมอกับนะครับบูกินาฟาโซไปด้วยสกอร์3-3 ก่อนหน้านั้น เสมอกับอียิปต์นะครับ ด้วยสกอร์0-0นะครับ ทั้ง2เกมเนี่ย เป็น ศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับมี เตะจุดโทษต่อนะครับซึ่งแคเมรูนนี่ก็แพ้ไปทั้ง2ครั้งแต่หากนับในเวลา นะขออภัยนะนัดล่าสุดที่เจอกับบูกินาฟาโซนี่แกชนะนะ จบที่อันดับ3นะครับของแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับก่อนหน้านั้นแพ้อียิปต์นะครับในการเตะจุดโทษนะแต่หากมองแค่ เกมที่เล่นในเวลานะครับแคเมรูนนี่ยังไม่แพ้ใครเลยครับดูดีมากในส่วนของเกมในบ้านของแคเมรูนก็อย่างที่บอกไปนะครับหากไม่นับในนัดที่เสมอกับอียิปต์นะครับ4นัดก่อนหน้านั้นเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับไว้ใจได้เกมในบ้านของแคเมรูนนะครับในส่วนของทีมเยือนนะฮะแอลจีเรียนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับไอวอรี่โคสต์นะครับก่อนหน้านั้นแพ้กับอิเควทอเรียลกินีนะครับเรียกได้ว่า3นัดล่าสุดนะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับในส่วนของแอลจีเรียนะครับเซียราซิโอนที่เจอกันก็เสมอนะครับก็ถือว่าค่อนข้างลำบากนะครับในส่วนของนัดฟอร์มนะครับของแอลจีเรียช่วงหลังนะ ในส่วนของนะครับเกมเยือนนะของแอลจีเรียนี่กลับดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับในศึกอาหรับคัพนะครับก็4นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนในศึกอาหรับคัพก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะเสมอกับตูนิเซียชนะกานากาตาร์นะครับชนะเลบานอนนะครับเสมอกับโมร็อกโกนะครับก็ถือว่าในส่วนของเกมเยือนนะครับหากไม่นับ ศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ในส่วนของเกมเยือนของแอลจีเรียนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้ง2ทีมใน นัดนี้กันนะครับทั้ง2ทีมนะตอนนี้นะก็ถือว่าครบพร้อมนะครับไม่ได้มีนักเตะที่เจ็บก็ซึ่งก็อาจจะ เป็นการไม่ได้เรียกนะครับตัวนักเตะที่เจ็บมาเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันในส่วนของตรงนี้นะครับทางแคเมรูนนะครับนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับเช่นเดียวกับที่เขาใช้ในนัดล่าสุดในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพแล้วก็จบที่อันดับ 3 นะซึ่งนะครับนัดนี้อาจจะต่างออกไปนิดหนึ่งนะครับจากการมาถึงของริโกแบซงนะครับซึ่งหลังจากปลดนะครับโทนี่กอนเซเซาไปนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะ อาจจะมีชื่อของคอลินไฟนะครับในแบ็กซ้ายแล้วก็โอลิเวียเอมไบโซในด้านขวานะครับรวมไปถึงเกมนี้มีชื่อของโอลิเวียเอนเซมนะครับ จากสวอนซีนะครับมีชื่อติดทีมชาติครั้งแรกอีกด้วยในส่วนของแคเมรูนนะครับแอลจีเรียนะครับนั้นนี่มีรายงานว่าซาอิดเบนรามาจาก เวสต์แฮมนะครับยาซีนนะครับบราฮิมีจากเรยานแล้วก็อูนัสนะครับจากนาโปลีไม่มีชื่อนะครับรวมไปถึงทางแบกแดดนะครับโบเนจานะครับจากอัลซาร์นะครับที่เป็นกองหน้าตัวหลัก ครั้งเมื่อศึกแอฟริกันเนชั่นคัพในนัดนี้ก็ไม่มีชื่อของเขาเช่นกันนะครับซึ่งในนัดนี้นะครับได้อิสลามสลิมานีนะครับจากลิสบอนนะออกสตาร์ทเป็นแนวหน้าล่าตาข่ายแทนนะครับก็นี่เป็นเลกแรกนะครับของรอบ3นะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับซึ่งนัดนี้เจ้าบ้านแคเมรูนนะครับที่เพิ่งพลาดแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ ก็น่าเสียดายนะซึ่งปีนี้แกเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้นะพวกเขาจำเป็นนะครับจะต้องคว้าตั๋วฟุตบอลโลกรอบนี้มาให้ได้นะครับแต่ ผมมองว่าทีมที่กดดันกว่าในนัดนี้น่าจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอลจีเรียนะครับเนื่องจากแกพลาดตกรอบในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพในรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับก็ถือว่าพลาดไป ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ และก็ในศึกฟุตบอลโลกนี้นะครับอาจจะมีโอกาสน้อยลงไปอีกเนื่องจากต้องมาเจอแคเมรูนนะครับซึ่งจากเกมที่ผ่านมาเนี่ยแคเมรูนยังไม่แพ้เลยสักนัดนะครับหากมองจากเกมที่จบในเวลาที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับซึ่งเกมนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงนะครับที่หมอผีจะเก็บชัยชนะไปได้ก่อนในเลกแรกสำหรับคู่ของแคเมรูนกับแอลจีเรียนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นอียิปต์กับเซเนกัลนะครับ คู่นี้นะครับ5 ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันก็ถือว่าค่อนข้างสูสีเลยนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละ2ครั้งเสมอกันครั้งหนึ่งเสมอกันในนัดล่าสุดนี้เองนะครับจบกันไปด้วยสกอร์0-0นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเซเนกัลนะครับชนะติดกันไปทั้ง2ครั้งเมื่อปี 2014 นู่นเลยนะครับ นะตอนล่าสถานการณ์ล่าสุดนะฮะของอียิปต์ตอนนี้นะครับ จบลงด้วยการเสมอนะฮะ4นัดติดเลยนะอียิปต์ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งในช่วง4นัดล่าสุดในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพตาม จบในเวลานะครับก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันในส่วนของอียิปต์นะครับในส่วนของเกมในบ้านนะฮะของอียิปต์นะครับ4นัดล่าสุดที่เปิดบ้านก็ยังไม่แพ้เช่นกันทั้งในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพและก็อาหรับคัพนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะในส่วนของ อียิปต์ช่วงหลังนะครับ ในส่วนของทีมเยือนนะครับเซเนกัลนะครับนัดล่าสุดแม้ว่าจะเสมอกับอียิปต์นะครับด้วยสกอร์0-0ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนี่อันนี้เป็น น่าจะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับของทั้งคู่นะแต่ก็จบลงที่เป็นเซเนกัลนะครับเก็บชัยชนะไปนะครับ ตอนดวลจุดโทษนะในส่วนของเกมเยือนนะครับเซเนกัล4ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนก็ถือว่าดูดีนะนัดก่อนนั้นก็ชนะบูกินาฟาโซนะครับด้วยสกอร์3-1ก่อนนั้นก็ไปเจอกับมาลาวีจบลงที่การเสมอนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนนะครับโตโกก็เสมอเช่นกันนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะก่อนหน้านั้นก็ชนะนามิเบียนะครับด้วยสกอร์3-1ในส่วนของเกมเยือนของเซเนกัลก็ดูดีใช้ได้นะครับช่วงหลังมานี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้ง2ทีมในนัดนี้กันนะครับ ทั้ง2ทีมนัดนี้ก็ไม่มีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันก็ถือว่าครบพร้อมนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอียิปต์นัดนี้ไม่มีชื่อของอาเมดเฮกาซี่นะครับติด 11 ตัวจริงครับซึ่งนัดนี้คาดว่าน่าจะใช้มูฮัมหมัดอับเดลโนเมมนะครับขออภัยนะครับมูฮัมหมัดอับเดลโมเนมนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับมาดูฮัมดี้นะครับมามูดฮัมดี้นะครับทางเซเนกัลนะครับนั่นนี้ คาดว่าน่าจะมาใน 4-3 รูปแบบเดิมเลยนะครับที่ใช้ในนัดชิงของ African Nation Cup นะครับแต่คาดว่าน่าจะเปลี่ยนเอาอิสมาลาซาออกแล้วก็เปลี่ยนเอาตัวเก๋าอย่าง บูเลอีดิยาจากบีเรลลงมาแทนนะครับเพื่อเพิ่ม Impact ในเกมรุกนะ นัดนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับเป็นนัดล้างตานะครับของอียิปต์นะครับหลังจากที่แพ้จุดโทษให้กับเซเนกัลในนัดชิงชนะเลิศของแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะซึ่งจากนัดที่แล้วนะครับเป็นเซเนกัลนะที่เล่นได้เปรียบกว่านะครับแล้วก็สร้างโอกาสยิงได้มากกว่าซึ่งนัดนี้ทางเซเนกัลนะครับก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนตัวเล่นผู้เล่นในแนวรุกนะครับเพื่อหวังว่าจะเปลี่ยนเกมรุกนะซึ่งผมมองว่านัดนี้เนี่ย ก็น่าจะ ค่อนข้างเสียเปรียบอียิปต์อยู่พอสมควรซึ่ง นัดที่แล้วนะเล่นในสนามกลางเนาะแต่นัดนี้มาเล่นในบ้านของอียิปต์นะครับซึ่งอียิปต์น่าจะเล่นดีขึ้นในบ้านของเขานะครับและก็น่าจะสามารถต้านทานเกมรุกของเซเนกัลได้นะครับคู่นี้ผมมองว่า จริงๆผมแอบเชียร์เซเนกัลนะที่เมื่อนัดก่อนๆที่เจอกันเนี่ย แกเล่นได้ดีกว่านะครับแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ อียิปต์เล่นในบ้านก็มองว่าน่าจะจบลงที่เสมอในเลกแรกนะครับแล้วก็ ต่อไปผมมองว่าเซเนกัลน่าจะ เก็บชัยชนะในบ้านแล้วก็คว้าตั๋วฟุตบอลโลกไปได้ในคู่นี้ผมมองว่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่3นะครับ เป็นกาน่านะครับ พบไนจีเรียนะครับโดย9ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นกาน่านะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าอยู่นิดนึงชนะไป4ครั้งนะครับไนจีเรียชนะไป2ครั้งเสมอ3นะครับค่อนข้างหนักเสมอเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นกาน่านะครับที่เก็บชัยชนะไปนะด้วยสกอร์4-1แต่ก็เมื่อปีนู่นเลย2017นะครับซึ่งก็น่าจะ อ้างอิงอะไรมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับของกาน่า นะครับ4นัดล่าสุดของกาน่าค่อนข้างย่ำแย่เลยนะยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับคอสมูโรสนะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับด้วยสกอร์2-3นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างย่ำแย่ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ยตกรอบแบ่งกลุ่มเลยมั้งของกาน่าถ้าจำไม่ผิดนะครับในส่วนของเกมในบ้านของกาน่านะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะในส่วนของ ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ก็ชนะไปนะฮะ3ครั้งติดเลยนะครับสำหรับในส่วนของกาน่านะครับชนะแอฟริกาใต้ชนะซิมบับเวชนะเอธิโอเปียนะครับก็ถือว่าเกมในบ้านของเขาก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างไนจีเรียนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะแพ้กับตูนิเซียนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้น สามารถเก็บชัยชนะเหนือ กินีบิสเซานะครับชนะซูดานชนะอียิปต์นะครับเสมอกับเคปเวิร์ดซึ่งถ้าจำไม่ผิดรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ไนจีเรียเนี่ยน่าจะเป็น ผู้นำของกลุ่มเลยนะครับ น่าจะ นำอียิปต์ไปอีกนะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีมากนะในส่วนของ ศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับฟอร์มของไนจีเรียนะในส่วนของเกมเยือนของไนจีเรียนะครับก็ สุดหรูเลยนะครับ4นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับจากทุกรายการนะเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดพร้อมกับ3คลีนชีทโหดร้ายมากฟอร์มของไนจีเรียช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะฮะของทั้ง2ทีมใน นัดนี้กันนะครับ กาน่านะฮะ นัดนี้จะไม่มี คามาลดีนนะครับซูเลมาน่านะครับที่เจ็บนะครับและก็องเดรอาดิลที่ติดโทษแบนซึ่งคาดว่าออตโตเอ็ดโดนะครับ กุนซือชั่วคราวของกาน่าน่าจะเปลี่ยนมาใช้ระบบ 4-2-3-1 และให้จอร์แดนอายิวนะครับจากพาเลสนะครับ ยืนหน้าเป้าแล้วก็ด้านซ้ายที่หายไปน่าจะให้เจ้าหนูเฟลิกซ์เฟนากิยานนะครับจากโรม่าลงมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับในส่วนของไนจีเรียนะครับนัดนี้ได้โอดิออนครับอิกฮาโลนะครับเอมานูเอลเดนิสแล้วก็วิกเตอร์นะครับโอซิมเฮนนะครับที่ทั้งหมด พลาดจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับไม่ได้เล่นไม่ได้มีชื่อเลยนะครับแต่ตอนนี้ทั้งหมดถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะในส่วนของแดนกลางครับตอนนี้ที่ วิลเฟรดเอนดิดี้เจ็บนะครับก็น่าจะใช้งานแฟรงค์อนเยกะจากเบรนท์ฟอร์ดลงมายืนคู่กับโจอาริโบแทนนะครับ ทางด้านผู้รักษาประตูนะนี้เลือกใช้งานฟรานซิสอุโซโฮแทนที่มาดูก้าโอโคเย่ที่แกป่วยนะครับสำหรับทางไนจีเรียก็น่าจะประมาณนี้ในเรื่องของความพร้อมของทีมนะครับนัดนี้นะฮะดูเหมือนว่าเลกแรกนะน่าจะเป็นชัยชนะของไนจีเรียนะครับเนื่องจากกาน่านั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างแย่เลยในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับโดยไม่ชนะเลยสักนัดในรอบแบ่งกลุ่มอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีแค่กุนซือชั่วคราวอย่างเอ็ดโดนะครับลงมาช่วยดูแลเท่านั้นเองนะครับซึ่งไนจีเรียนั้นนะครับแม้ว่าจะตกรอบ 16 ทีมนะ น่าเสียดายเหมือนกันนะแต่ว่าถือว่าทำได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มนะครับที่สามารถขึ้นเป็นผู้นำของกลุ่มเหนืออียิปต์ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเพื่อนๆก็น่าจะอนุมานได้ว่านะครับตอนนี้ไนจีเรียแข็งแกร่งกว่าอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นไนจีเรียนะครับที่สามารถ เก็บชัยชนะไปได้นะครับในเลกแรกนะ มาถึงคู่สุดท้ายนะครับคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เปลี่ยนนะครับ จากโซนแอฟริกานะครับขยับไปที่โซนอเมริกาใต้นะครับเป็นอาร์เจนตินานะครับจะพบกับ เวเนซุเอลาคู่นี้เตะเช้าเลยนะครับ 6:30 นนะครับน่าเป็นเช้าวันเสาร์แล้วกันนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับโดย10 ครั้งล่าสุด ที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นอาร์เจนตินานะครับที่ครองความได้เปรียบกว่านะชนะไป 6 ครั้งนะครับ เวเนซุเอลาชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองเสมอ2ครั้งนะครับ2ครั้งล่าสุดนะฮะที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อปี 2021 กับ 2019 ตามลำดับก็เป็นอาร์เจนตินานะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดด้วยสกอร์3-1 และ2-0 ตามลำดับนะครับ ในปัจจุบันนะฮะ อาร์เจนตินานะครับ ตอนนี้นี่ยังไม่แพ้ใครเลยสักนัดนะฟอร์มโหดมากเลยนะแล้วก็เป็นอาร์เจนตินานะครับ2นัดล่าสุดนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งคู่นะในนัดที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของโคลัมเบียแล้วก็บุกไปเยือนชิลีนะครับด้วยสกอร์1-0และ2-1ตามลำดับแล้วก็เกมในบ้านนะครับของอาร์เจนตินาก็ไม่ต้องพูดถึงแหละก็แย่ที่สุดก็คือเสมอกับบราซิลนะครับซึ่งเป็นทีมใหญ่นะจบลงด้วยการเสมอก็ไม่แปลกนะครับที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดซึ่งเกมในบ้านของอาร์เจนตินานี่ขอบอกไว้เลยว่าโหดมากนะฮะ5นัดล่าสุดยังไม่เสียสักประตูเลยนะครับดุไปไหนนะฮะในส่วนของเวเนซุเอลานะครับ10นัดล่าสุดโอ้โหอย่างแย่เลยนะชนะไปได้แค่2ครั้งแพ้ไปถึง8นะครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับอุรุกวัยไปนะครับด้วยสกอร์1-4นะซึ่งก่อนหน้านั้นถือว่าทำได้ดีนะในนัดเจอกับโบลิเวียนะครับเรียกคืนความมั่นใจได้บ้างนะครับชนะไป4-1นะฮะในส่วนของ เกมเยือนนะครับของเวเนซุเอลา ยังไม่ชนะเลยสักครั้งนะครับ โอ้โห5นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนยิงได้แค่2ประตูเท่านั้นเองนะในส่วนของเกมเยือนของเวเนซุเอลาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับก็น่าเป็นห่วงนะฮะในส่วนของเกมเยือนของเวเนซุเอลาครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับความพร้อมนะของทั้ง2ทีมในนัดนี้กันนะครับ อาร์เจนตินาครับนัดนี้อาร์เจนตินาขาด ผู้เล่นตัวหลักไปเยอะเลยนะฮะมาเริ่มกันเลยนะมาเริ่ม สางกันเลยนะฮะเริ่มที่เลาตาโรมาติเนสนะครับติดโควิดนะฮะพลาดไปคนแรกนะครับลิซันโดรมาติเนสนะครับปราการหลังของอาแจ็คก็ต้องพักฟื้นนะฮะเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนที่เหลือนะติดโทษแบนกันยาวๆนะครับเริ่มที่เอมิเลียโน บูเอนเดียนะครับเอมิเลียโนมาติเนสนะครับโจบานี่ โลเซลโซนะครับรวมไปถึงคริสเตียนโรเมโรนะครับทั้งหมดติดโทษแบน ไม่ธรรมดานะติดโทษแบนไป2นัดสำหรับอาร์เจนตินานะครับที่เหลือกอนซาโลมอนติเอลแล้วก็มาโกสอากุญญานะครับที่ได้ใบเหลืองสะสมครบก็ไม่สามารถลงในนัดนี้เช่นกันแต่2คนนี้ ติดโทษแบนแค่ นัดเดียวนะฮะ ในส่วนของเลโอเนลเมสซี่นะครับที่ล่าสุดแกป่วยเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในเกมที่ เปแอสเชเนี่ย แพ้กับโมนาโกนะครับคาดว่าน่าจะหายทันลงมาช่วยทีมในนัดนี้ได้นะครับซึ่งก็เห็นแวบๆว่าแกมีชื่อติดตัวจริงแล้วล่ะนะครับในส่วนของเวเนซุเอลานะครับนัดนี้เวเนจะขาดปราการหลังอย่างออสการ์กอนซาเลสนะครับแล้วก็เยฟเฟอร์สันนะครับ โซเตลโดนะครับเนื่องจากติดโทษแบนทั้งคู่เลยนะครับซึ่งจาก ปราการหลังด้านซ้ายเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับแม้ว่านัดนี้จะให้ โรเบโตนะครับโรซาเลสมายืนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโรซาเลสอายุปาเข้าไป 33 แล้วซึ่งก็น่าจะสดน้อยกว่าทั้ง โซเตลโดและก็กอนซาเลสนะครับ มีปัญหาแน่นอนในส่วนของแผงหลังด้านซ้ายของเวเนซุเอลาในนัดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยทั้ง อาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลนั้นนะครับต่างก็ได้ตั๋วฟุตบอลโลกไปที่เรียบร้อยนัดนี้เนี่ยลีโอเนลนะครับสกาลูนี่นะครับก็ไม่มีปัญหาสำหรับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับแม้จะบางคนเนี่ยจะโดนแบนถึง2นัดก็ชิลแล้วนะครับยังไงเข้ารอบอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวผู้เล่นที่เหลือก็คาดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการรับมือกับเวเนซุเอลาตอนนี้นะที่รั้งอันดับสุดท้ายของตารางนะครับซึ่ง 46 นัดที่ผ่านมาเนี่ยในรอบคัดเลือกครับแพ้ไปถึง 12 ครั้งนะครับชนะแค่ 3 นัดเท่านั้นเองในส่วนของเวเนซุเอลานะครับซึ่งนัดนี้ก็น่าจะ save แรงให้กับอาร์เจนพอสมควรสำหรับนัดต่อไปนะครับที่เจอกับที่ อาร์เจนจะไปเจอกับเอกวาดอร์นะครับซึ่งนัดนี้ก็ถือว่า save พอสมควรนะครับนัดนี้ยังไงก็เป็น ชัยชนะของทางอาร์เจนตินาอย่างแน่นอนนะครับและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับหากชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับหรือหากมีข้อคิดเห็นเสนอแนะติติงยังไงเม้นมาใต้คลิปใน YouTube แห่งนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับหากเพื่อนๆนะครับจะลงทุนลงอะไรไปนะครับก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมละต้องขอตัวลาไปก่อน